ความอยากมันเป็นกลางๆอยากดีหรืออยากชั่ว ความอยากเนี่ยนะถ้าอยากนะ ถ้าจะไม่ให้มีความอยากเลยก็คือคนตาย ถ้าตราบใดคนเป็นมันก็ยังมีความอยากแต่อยากในส่วนไหน ถ้าอยากในส่วนดีมันเป็นมรรค ถ้าอยากในส่วนชั่วมันเป็นตัวสมุทัย เห็นไหม มันต่างกันตรงนี้ ถ้าอยากในดี เช่นว่าเราอยากในด้านธรรมะ เราอยากในด้านธรรมะเราอยากในเรื่องปลดเปลื้องความทุกข์ มันก็เกิดเป็นมรรคเป็นความพยายามภาคเพียรเป็นความเข้มแข็งเป็นความอดทน เป็นความบึกบึนที่จะปฏิบัติให้ไปถึงจุดนั้นได้ แต่ถ้าอยากในทางต่ำอยากในทางชั่วเนี่ย อยากไปเพ่งโทษเพ่งเล็งของคนอื่นก็ไปเกิดไปลักไปคดไปโกงเขา มันก็เป็นตัวสมุทัยเพิ่มทุกข์ มันก็เหยียบย่ำตัวเองให้ต่ำลงต่ำลงซามลง เพราะนั่นด้วยตัวอยากมันกลางๆอยากอย่างไหน ถ้าอยากอย่างเลวมันเป็นตัวสมุทัยเป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าอยากในส่วนดีมันเป็นตัวมรรค ทำให้เกิดเป็นความภาคความเพียรเกิดเป็นความ มุมานะ ตอนนี้อยากส่วนไหนอ่ะ ถ้าไม่ให้อยากเลยก็คือคนตายเลยไป <laughs>
แสดงว่าอยากเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่
ธรรมชาติ
คือถ้าอยากในส่วนเลวเนี่ยอันนี้เขาเรียกตัณหา
ครับ
ความทะเยอทะยานอยากแบบไม่มีขอบเขตอยากในสิ่งที่ตนไม่มีตนไม่ได้ เป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเอ้าแล้วมรรค อยากมรรคผลนิพพานก็เป็นตัณหาเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เอาง่ายไปตายซะเลยมันไม่ต้องมีความอยากเลยอยากมันเป็นกลางๆเหมือนกับกรรมเนี่ย กรรมมันเป็นกลางๆมันไม่ดีไม่ชั่วแต่ว่ามันเอียงอยู่ในฝ่ายไหน กรรมคือการกระทำถ้าไปทำชั่วมันก็เป็นกรรมชั่ว ถ้าไปทำดีมันก็เป็นกรรมดี กรรมชั่วมันก็เป็นฝั่งบาปกรรมดีก็เป็นฝั่งบุญเนี่ย นะ กรรมเป็นตัวกลางๆไอ้อยากมันเป็นตัวกลางๆอยากฝั่งไหนล่ะ ว่าอยากฝั่งชั่วก็เป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ อยากในฝั่งดีก็เป็นตัวมรรคทำให้เกิดความเข้มแข็งมุมานะภาคเพียรเข้าไป ตอนนี้คุณค่าของคนเนี่ยเรามาคิดถึงดูคุณค่าของคนมันอยู่ตรงไหน มันไม่ได้อยู่ที่รูปร่างกลางตัวนะ ไอ้รูปร่างกลางตัวมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เกิดมามันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนกันมันไม่ได้แตกต่างกันหรอก วันหนึ่งวันหนึ่งก็อยู่กันด้วยการบรรเทาทุกข์ ทุกข์จากความหิวกระหายก็บรรเทาด้วยการกิน ทุกข์จากความเร่าร้อนก็บรรเทาด้วยการอาบทุกข์ด้วยการหนาวหนาวเย็นก็ด้วยการนุ่งห่ม ทุกข์จากการนั่งก็ไปยืนทุกข์จากการยืนก็ไปเดิน ก็พอให้บรรเทาไปเรื่อยบรรเทาไปเรื่อยให้พอร่างกายเนี่ยมันทรงอยู่ได้ ทรงอยู่ได้จนถึงวันหนึ่งที่เราไม่สามารถบรรเทามันได้มันก็แตกดับ เนี่ยร่างกายมันไม่มีมันมีอยู่เท่านั้นเองร่างกายอ่ะ เพราะนั้นคุณค่าของพวกเราเกิดขึ้นมามันไม่ได้อยู่ที่รูปร่างกลางตัวแต่มันอยู่ที่การกระทำของเราที่เอารูปร่างกลางตัวเนี่ยไปกระทำ ไปทำอะไรมาเนี่ยถ้าทำมาเป็นประโยชน์ สิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองและต่อสังคมมากสังคมก็ยกย่องเชิดชูมีคุณค่าขึ้นมาสังคมก็ต้องการ สังคมก็ปรารถนาอันนี้คนนั้นจะมีคุณค่า ถ้าไปทำในสิ่งที่ทำลายสังคมทำลายตัวเอง ไอ้สังคมเขาไม่ปรารถนาเขาก็มีแต่เหยียบย่ำ มีแต่ปัดออกไปอันนั้นไม่มีคุณค่าเลย เป็นที่ขยะแขยงเป็นที่รังเกียจของสังคมเพราะฉะนั้นคุณค่า มันอยู่ที่การกระทำของแต่ละคนเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไอ้การกระทำของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันเรามีเวลาการกระทำเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานเลย มันไม่ได้ยาวนานเลย คิดดูว่าชั่วชีวิตของพวกเราเนี่ย มันกี่ปี เราจะมีโอกาสกระทำมากน้อยขนาดไหน ถ้าเรายังคุย งอมืองอเท้าอยู่เนี่ยพอหมดโอกาสแล้วจะไปเรียกร้องมันไม่ได้ เพราะนั้นการกระทำเนี่ย การกระทำขึ้นมาเริ่มต้น ก็คือการกระทำให้ตัวเองซะก่อน เนี่ย ถ้าหากเราไม่กระทำให้ตัวเองแล้วเราจะไปทำให้ใครได้ กระทำให้ตัวเองเป็นทรงอรรถทรงธรรม นี่แหละธรรมะที่จะแจกกระจายออกไปถ้าตัวเองไม่มีธรรมแล้วตัวเองจะไปแจกธรรมได้ยังไงเหมือนกับเงินทองเหมือนกัน ถ้าเราไม่สร้างเงินทองให้ตัวเราซะก่อนแล้วเราจะไปแจกเงินทองให้คนอื่นได้ยังไง แล้วถ้าเราสร้างเงินทองให้แก่ตัวเองจะว่าเราเห็นแก่ตัวเหรอ แต่ถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราจะมีอะไรไปให้เขาไปให้แก่คนอื่นเขาอ่ะ เพราะนั้นมันก็ต้องมาที่ตัวตนซะก่อน พอตัวตนแล้วก็แจกออกไปพระพุทธเจ้าเอาตัวตนพระองค์เองซะก่อนแล้วยังแจกกระจายออกไป ถ้าตัวตนไม่มีแล้วเราจะไปแจกได้ยังไง เราไม่มีสร้างเงินมาแล้วเราจะไปแจกเงินได้ยังไง จะสร้างเงินให้แก่เจ้าของได้ว่าเราเห็นแก่ตัวเหรอ มุ่งหน้าในการปฏิบัติธรรมหาธรรมแก่ตัวเองแล้วได้ว่าเราเห็นแก่ตัวไม่เอาไม่สงเคราะห์โลกเหรอ มาพิจารณาดู ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องรู้จักประมาณ ขอบเขต เพราะนั้นจริงๆแล้วคุณค่าของแต่ละคนมันอยู่ที่ใจรวมลงแล้วอยู่ที่ใจนะ ถ้าใจอบรมดีแล้วใจเป็นธรรมมันก็ใช้ร่างกายเนี่ยสร้างอรรถสร้างธรรมสร้างคุณค่าสร้างผลขึ้นมาต่อตนเองและต่อสังคมไป ถ้าใจมันขาดธรรมแล้วเหรอ มันไม่สร้างเป็นประโยชน์ออกไปหรอกมันมีแต่เหยียบย่ำตั้งแต่เหยียบย่ำตัวเองแล้วเหยียบย่ำสังคมออกไปเรื่อยๆทางศาสนาเราเนี่ยท่านจึงยกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ใจยังจำเป็นจะต้องอบรม ถ้าใจไม่อบรมนะมีแต่จะฉุดลากเราลงไปในทางต่ำทางต่ำเรื่อยๆเรื่อยๆแหละเพราะใจมันเคยชินไปในทางต่ำทางสูงเรามันไม่เอาเลยเรื่องใจอ่ะแต่เพราะใจของเรามัน คุกเข่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกิเลส กิเลสตัณหาอวิชชา มาแต่ไหนแต่ไรตรงนี้ไอ้พวกกิเลสตัณหามันชอบไฟต่ำมันไม่ชอบไฟสูงหรอก ไอ้ไฟต่ำมันเป็นอาหารเลี้ยงมันอย่างดีกิเลสเราเป็นความชั่วเราเป็นอาหารเลี้ยงมันอย่างดีเหรอ เพราะนั้นเรากับกิเลสเรากับความชั่วมันจะกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแยกกันไม่ออกหรอก ความชั่วไม่จำเป็นจะต้องสอนไม่จำเป็นจะต้องฝึก แต่มีแต่ความชำนิชำนาญด้วยกันทุกคนนั่นแหละ เพราะมันกลมกลืนมากี่ภพกี่ชาตินับไม่ได้ เพราะนั้นการขวนขวายแสวงหาธรรมมันจะต้องบังคับ ตัวเองการบังคับนี่แหละเบื้องต้นจึงรู้สึกว่าเป็นความยากเป็นความลำบาก พอบังคับตัวเองตัวเองก็กลมกลืนมาฝ่ายธรรมแล้วตอนนี้มันไม่ยากมันไม่ต้องบังคับพอไม่ต้องบังคับมันก็ไม่ยากเลยตอนนี้ เพราะมันเป็นฝ่ายธรรมมันก็เป็นอัตโนมัติเนี่ยพูดก็เป็นธรรมกระทำออกไปก็เป็นธรรมเห็นไหมคิดออกไปก็เป็นธรรม เมื่อมันคุ้นเคยมาฝ่ายธรรมแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่คุ้นเคยในฝ่ายธรรมคุ้นเคยกับฝ่ายกิเลสคิดก็คิดเป็นเรื่องเสริมกิเลส พูดก็พูดเรื่องเสริมกิเลสทำก็ทำเรื่องเสริมกิเลสใช่ไหมมันคล่องแคล่วมันชำนิชำนาญ เราจึงจะต้องระมัดระวัง ระมัดระวัง ระมัดระวังตั้งแต่ใจของเราเองเลยแหละ มันจะกระเพื่อมออกไปที่ใจไอ้จะพูดแต่มันคิดออกไปก่อนนะจะทำมันคิดออกไปก่อนนะ มันออกไปจากใจซะก่อนมันจึงออกมันจะไปคิด มันจึงไปพูดจึงไปทำ เพราะนั้นตัวสติระมัดระวังใจนี่พอใจมันกระเพื่อมออกไปคิดเนี่ยมันรู้แล้วเห็นไหมพอรู้เท่าทันมันก็ไปเบรกขึ้นมาได้ พอไปเบรกแล้วตอนนี้ ปัญญา หาเหตุหาผล มาแนะมาสอนมันปัญญาก็เป็นตัวชำระเป็นตัวแก้ไขเข้าไปสติเป็นตัวเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลเข้ามา แล้วสิ่งที่มันค้างคาอยู่แล้วหรือสิ่งที่มันรั่วไหลก็มีปัญญาคัดกรองออกไปชำระออกไป เนี่ยมันหลักสำคัญสติปัญญา สติจะแนบแน่นขึ้นมา รักษาจิตของเราได้ก็ด้วยการอบรมของพวกเราเนี่ยอบรมด้วยความระมัดระวังความระมัดระวังเนี่ยตัวสติ ทำอะไรก็มีความระมัดระวัง พอมาถึงมาเดินจงกรมมานั่งภาวนามาใช้คำบริกรรมกำกับใจเจ้าของ ยกพุทโธพุทโธมากำกับก็ให้มีความระมัดระวังไม่อย่าสักแต่ว่าบริกรรมแต่ปากเปล่าไปพุทโธพุทโธเปล่าไปโดยไม่มีความระมัดระวังอันนั้นไม่ใช่การภาวนา การภาวนาในขณะที่เรานึกคำบริกรรมกำกับไปกับจิตของเราว่าพุทโธพุทโธเราต้องมีความระมัดระวัง ระมัดระวังรักษาให้ตัวรู้หรือตัวจิตเนี่ยมันอยู่กับพุทโธเกิดพุทโธแนบสนิทอยู่กับตัวรู้เนี่ยอย่าให้มันปลีกแวะออกไปจากกันไม่ใช่ว่านึกในใจพุทโธเปล่าเปล่าแต่ใจปล่อยมันไปปรุงไปแต่งนู่นนี่ ปล่อยปละละเลยโดยไม่มีความระมัดระวังรักษาใจมันอยู่กับพุทโธอันนั้นไม่ใช่การภาวนา นกแก้วนกขุนทองเท่านั้นแหละการภาวนาเวลาเดินจงกรมแล้วต้องมีความตั้งใจจริงๆตั้งใจระมัดระวังให้จิตมันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธจริงๆแหละ อะไรอื่นนอกออกไปจากพุทโธแล้วไม่ให้ความหมายมันทั้งนั้นน่ะไม่ยินดียินร้ายมันทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องการรู้ไม่ต้องการเห็นมันทั้งนั้นน่ะ มันมีก็สักแต่ว่ามีปล่อยวางมัน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้มันก็ต้องมีดับได้มันไม่มีสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับ เพราะฉะนั้นเมื่อความนึกคิดปรุงแต่งเกิดได้มันก็ต้องดับได้ อารมณ์เรื่องราวเกิดได้มันก็ต้องดับได้ ไม่ว่าทั้งดีหรือทั้งชั่วทั้งน่ายินดีหรือน่ายินร้าย มันเกิดได้มันก็ดับได้ทั้งแน่ปล่อยมันเกิดเองตามธรรมชาติมันก็ต้องดับเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันเกิดหรือให้มันดับ เราอยู่แต่พุทโธพุทโธเท่านั้น เมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยมันก็เคยชินมีความคุ้นเคย มีความคุ้นเคยในการ กำหนดบริกรรมพุทโธพุทโธกำกับจิต พอมีความคุ้นเคยมากขึ้นมากขึ้นมันก็อยู่กับพุทโธพุทโธได้แนบแน่นขึ้นแนบแน่นขึ้นไอ้สิ่งที่ปีกแวะไอ้สิ่งที่เปลี่ยนแปลกปลอมเข้ามาครอบงำจิต ไม่ว่าจะเป็นความคิดอดีตหรืออนาคตอารมณ์เรื่องราวที่น่ายินดีหรือน่ายินร้าย สิ่งทั้งหลายเมื่อเหล่านั้นเมื่อเราไม่ให้ความหมายมันก็มีแต่จางออกไปจางออกไปจากความรู้สึกของเรานั่นแหละ ไอ้ที่มันมีอยู่แล้วมันก็จางออกไปจางออกไปที่มันยังไม่มีมันก็ไม่เกิดขึ้น จางออกไปจางออกไปมันก็เบาบางออกไปจิตก็เด่นขึ้นเด่นขึ้น อยู่กับพุทโธได้เด่นขึ้นได้แนบแน่นขึ้น ถ้าเราฝึกอย่างนี้สงบไม่ยาก ไม่นานมันต้องสงบ แต่ที่มันภาวนากันมันไม่สงบนะ เพราะพอมันจับเอาพุทโธพอมันคิดปรุงอะไรก็ปล่อยมัน ปล่อยให้มันไหลไปกับความคิดปรุงกันนั้น ปล่อยให้อารมณ์เรื่องราวมันค้างคาอยู่กับใจโดย ไปตามมันน่ะ ไปยินดียินร้ายกับอารมณ์นั้น อารมณ์ที่น่ายินดีก็ไปยินดีกับมันอารมณ์ที่น่ายินร้ายก็ไปชังกับมัน นั่นแหละมันก็เลย ขาดจากงาน งานไม่ต่อเนื่องงานมันขาดว่าขาดตอน จิตมันก็ไม่สงบเหมือนเรากินอาหารนั่นแหละกินอาหารไม่ต่อเนื่อง กินไปกินมานิดๆหน่อยๆก็ปล่อยวางแล้วก็ไปเล่นนู่นไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่แล้วเดี๋ยวก็มากินใหม่อีก กินนิดๆหน่อยๆก็ไปเที่ยวไปเล่นไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่แล้วเดี๋ยวก็มากินอีก กินทั้งวันก็ยังไม่อิ่มใช่ไหม ถ้าเรากินแล้วตั้งใจกินมันจริงๆจังๆลงไปงานการอะไรไม่สนใจมันทั้งนั้นแหละ เที่ยวเล่นอะไรไม่สนใจมันวางมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว มันไม่นานไม่เนิ่นช้ามันจะต้องอิ่ม พออิ่มแล้วเราปล่อยวางจากการกินแล้วเอาเราจะไปเที่ยวไปเล่นไปทำอะไรก็ไปสิ ไอ้นี่เหมือนกัน เมื่อเรามุ่งหน้าในการทำความสงบแล้วจ้องเอาแต่ความสงบอย่างเดียว ปัญญาอย่างอื่นไม่สนใจไม่ใส่ใจทั้งนั้นแหละไม่ต้องการมันทั้งนั้นแหละ จ้องเอาแต่ความสงบอย่างเดียวแหละ ไอ้สิ่งที่จะพาเราไปถึงความสงบก็คือพุทโธ เหมือนสิ่งที่พาเราให้อิ่มก็คืออาหารนั่นแหละ อิ่มเราก็ไม่ต้องไปคาดหมายความสงบไม่ต้องไปคาดหมาย มีหน้าที่กินอย่างเดียวมีหน้าที่ บริกรรมพุทโธพุทโธอย่างเดียวความอิ่มเกิดขึ้นเองความสงบมันเกิดขึ้นเอง โดยเราไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์มันเลยแหละ หากพุทโธพอหรือกินพอมันก็อิ่มก็สงบเองแหละ พอสงบแล้วพออิ่มแล้ว พอสะดวกต่อการไปทำงานพอสะดวกต่อการไปใช้ปัญญาคิดพิจารณาอะไรก็ไปคิดพิจารณาเข้าไปสิ ตั้งแต่ร่างกายแหละยกขึ้นมายกขึ้นมาเป็นหินรับปัญญาดู เรามาแต่ไหนแต่ไรว่าตัวเราตัวเรา แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่อัตตาตัวตน ท่านก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่อัตตาตัวตนแต่เราก็ว่ามันอัตตาตัวตน เป็นอัตตาอัตตาอยู่เรื่อย ท่านบอกว่าอนัตตามันไม่ใช่ตัวตน มันเป็นวัตถุอันหนึ่งเท่านั้นเอง เป็นวัตถุคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเรามาอาศัยเขาอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีแล้วจะเป็นอัตตาได้ไง จะเป็นตัวเราได้ไง เราเพียงผู้เขามาอาศัยเขาเท่านั้นเอง ถ้ามันเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นเราแล้วมันก็ต้องเราก็ต้องอยู่ตลอดไปกับมันนั่นแหละ มันก็ไม่แยกจากกันน่ะ ไอ้นี่ไม่นี่ อย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีมันก็แยกไปแล้วมันก็ไปสู่สภาพเดิมของมันแล้วจะว่ามันอัตตาได้ไง นี่แหละสิ่งนี้เหล่านี้แหละ จะต้องหมั่นคิด หมั่นเอามาคิด หมั่นเอามาคลี่คลายดู คลี่คลายดูกองร่างกายเนี่ยกองธาตุกองขันธ์เนี่ยกองรูปนี่นะ กองรูปตั้งแต่ศีรษะลงไปปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะศีรษะลงไปถึงปลายเท้าเนี่ยเรียกว่ากองรูป ทุกส่วนที่เราจับต้องได้ที่เราเห็นด้วยตาเนื้อได้เนี่ยแหละเรียกว่ารูป ท่านบอกมันกองวัตถุกองหนึ่งเท่านั้นกองธาตุ สี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นแหละ แล้วดูอ่ะมันเป็นส่วนไหนส่วนไหนมันมีความรู้บ้าง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกมันรู้อ่ะมันเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ มันไม่มีรู้หรอก มันก็สักแต่ว่า วัตถุอันหนึ่งอันหนึ่งแหละ ไอ้ที่เขาไปรู้อ่ะมันเป็นผมขนเล็บฟันหนัง มันก็จิตตัวนี้แหละไปกำหนดรู้เขาไปสมมุติเขาเอง ไปรู้อ่ะไอ้นี่ก็สมมุติว่ามันเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนัง ไปสมมุติอ่ะเพื่อให้เราเข้าใจเพื่อให้เรารู้จากมันอย่างนั้นเอง แต่มันเกินจากสมมุติ พอไปสมมุติว่าผมเหรอ ยึดเอาว่าผมเป็นเรา เราต้องการเหรอเสกสรรปั้นแต่งว่ามันสวยงามต้องการให้มันสวยงาม ไม่ต้องการให้มันเป็นปฏิกูลเพราะมันเป็นปฏิกูลก็เดือดร้อนไปกับมันเนี่ย ต้องการให้มันดำไม่ต้องการให้มันขาวมันขาวก็เดือดร้อนกับมันเนี่ย หนังก็เป็นวัตถุอันหนึ่งมันก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นหนังนี่ วัตถุอันหนึ่งเท่านั้นเอง แต่จิตตัวนี้เข้าไปรู้มันแล้วก็ไปสมมุติว่ามันหนัง พอเป็นหนังแล้วก็ไปเสกสรรปั้นแต่งอีกว่ามันจะต้องแต่งตึงอย่างนั้นต้องสวยงามอย่างนั้น พอมันแสดงเป็นความเป็นกูลสกปรกโสโครกมันเหี่ยวย่นออกมา ก็เป็นทุกข์อีกเพราะไม่ต้องการอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดเขาไม่ได้ว่าเราต้องการเป็นอะไรหรือไม่ต้องการเป็นอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ใส่ใจกับความต้องการหรือไม่ต้องการของเรา แต่เขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้นเขาเคยแปรเปลี่ยนไปเขาก็แปรเปลี่ยนไปนั่นแหละนี่ว่าอนิจจังเห็นไหมเขาเป็นไปตามเรื่องตามราวของเขาเขาไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนาหรือเราไม่ปรารถนา แต่มันเป็นอย่างไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นของมันนะท่านจึงเรียกว่าอนัตตามันไม่เป็นตัวตนนะ ธรรมะมันไม่ได้อยู่ไกลธรรมะมันอยู่กับเราทั้งนั้นแหละกายกับจิตนี่แหละกองธรรมะ การศึกษาธรรมะคุยเขี่ยลงไปนะ ศึกษาไปอ่านมันไปดูเข้าไป ดูเข้าไปสอดส่องเข้าไป เดินก็ดู นั่งก็ดู คุยเขี่ยสอดส่องลงไป ดูตั้งแต่มันหยาบๆนั่นแหละ จนถึงละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปไม่ให้มันปิดบังเราได้นะ ดูหยาบๆตั้งแต่มันเป็นก้อนผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอะไรเป็นก้อนรวมกันอยู่เนี่ยแหละ ที่เรานั่งกันอยู่ทุกวันนี้นั่งอยู่เวลานี้แหละน่าหยาบๆดูมัน แล้วดูมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปที่มันแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปสู่ความเป็นปฏิกูล ไม่ว่ากลิ่นก็น่ารังเกียจ ลองดูไม่ชำระสะสางมาดูสิ มันกลิ่นมันเป็นยังไงกำหนดลงไปเนี่ยมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปนั่นแหละลักษณะของมัน ถ้าเราไม่ชำระสะสางเราไม่ตกแต่งมันเป็นไง นับวันนานไปนานไปสภาพมันเป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะ อันเนี้ยพิจารณากำหนดมองเข้าไปมองเข้าไปด้วยภายในของเราเนี่ยความรู้สึกภายในของเราเนี่ย กำหนดไปกำหนดไป กำหนดไปในสภาพที่มันแปรเปลี่ยนไป แปรเปลี่ยนไปตามสภาพจริงของมันนั่นแหละมันจริงจริงว่าปฏิกูลมันจริงยังไงดูมันไปตามนั่นนะถ้าเรือนกายเนี่ยไม่ว่าเรือนกายเราหรือเรือนกายผู้อื่นนั่นแหละกำหนดลงไปเลยถ้าไม่ชำระไม่ตกแต่งดูสิจาก3 วัน 5 วัน 10 วันปีหนึ่งไปเรื่อยเรื่อยดูสิ สภาพผมที่ไม่ตกแต่งมันเลยไม่ชำระดูสิมันเป็นกระตังเนี่ยแน่นตึ๊บเนี่ยมันเกาะกันจน กินด้วยมันจะสาบสางขนาดไหน แมงวันตอมตามหลังมันเนี่ยไป นั่นแหละมันเป็นยังไง เนี่ยกำหนดลงไปผู้เหล่านี้แหละถ้ากำหนดจริงๆมันต้องเห็นมันเห็นสภาพของตัวเองเนี่ย เมื่อเห็นสภาพของตัวเองเป็นยังไงสภาพคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย กายในเป็นยังไงกายนอกก็ต้องเป็นอย่างนั้นกายนอกเป็นยังไงกายในก็เป็นอย่างนั้น กำหนดจนกระทั่งมันหมดลมหายใจหล่อเลี้ยงไว้ มันหมดลมหายใจหล่อเลี้ยงไว้เรือนกายนี่มันถ้ามันไม่มีลม ไม่มีลมหล่อเลี้ยงแล้วมันเป็นยังไงลองดูสิ จาก3 วันเป็น7 วันจาก7 วันเป็นเดือนหนึ่ง จากเดือนนึงมันกระจายมันผุพังออกไปมันกระสายกระจายแยกแยะออกไปธาตุน้ำก็ซึมซับอาบเอิบออกไปจากน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนอง จากที่มันหล่อเลี้ยงมันเอิบอาบอยู่ในเรือนกายนี้มันกระจุยกระจายเหือดแห้งไปสู่สภาพ ธาตุน้ำมันตอนนี้เหลือแต่ธาตุดินเนี่ยนะ ธาตุดินส่วนแข็งๆแต่กองกระดูกมันเป็นยังไงเราดูสินี่เห็นชัดเจนถึงดูกันดู แล้วจากกองกระดูกที่มันแตกกระจุยกระจายออกไปเป็นเม็ดเป็นชิ้นเป็นอันออกไปสู่สภาพดินดูมันเป็นยังไง มองเห็นรวมแล้ว มันชัดเจนมากว่ามันเป็นธาตุสี่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันรวมกันด้วยเหตุด้วยปัจจัยมีจิตตัวนี้มาอาศัยเขาอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเพราะนั้นกายที่มันยืนอยู่ได้ก็เพราะมีจิตกับกายมันเกี่ยวเนื่อง มันอาศัยเกี่ยวเนื่องต่อกันและกันมันจึงอยู่กันได้ถ้ารอมันไม่มันแยกออกไปเมื่อไหร่มันก็ พังไปสู่สภาพเดิมของมันเมื่อนั้นมันยืนอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันพูดอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถ้าจิตกับกายมันแยกกันแยกออกไปมันก็คืนสู่สภาพเดิมของมันนั่นแหละเพราะนั้นการที่จิตมาอาศัยอยู่แค่ชั่วระยะหนึ่งเนี่ย เป็นช่วงเวลา เป็นช่วงเวลาที่จิตเนี่ยจะเอาประโยชน์จากกองธาตุกองขันธ์นี้ได้ จะเอาประโยชน์ให้ได้มากได้น้อยขนาดไหนก็เป็นประโยชน์ต่อจิตเองถ้าจิตไม่มีเรือนกายอันนี้จิตก็ไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรแก่ตัวจิตเองได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยเรือนกายนี้ จะมาภาวนาก็อาศัยเรือนกายนี้จะเดินจงกรมอาศัยเรือนกายนี้จะมาสร้างทานสร้างบารมีสร้างความดีอะไรก็อาศัยเรือนกายนี้ พออาศัยเรือนกายนี้สร้างตัวจิตก็เป็นตัวรับ จิตมีความผ่องใสจิตมีความเบิกบาน ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจิตมันก็สูงเด่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นแหละมาพัฒนาจิตเห็นไหม จากจิตที่เคยหยาบเป็นปุถุชนทั้งแท่ง มันก็เริ่มเป็นกัลยาณปุถุชนแล้ว เป็นปุถุชนคนดี จากปุถุชนคนดีมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นพระอริยะบุคคล จากปุถุชนก็เป็นพระอริยะบุคคลพระอริยะบุคคลตั้งแต่พระอริยะบุคคล ขั้นเริ่มต้นโสดาบันอยู่ไป จากโสดาบันก็เป็นสกิทาคามีเป็นอนาคามีเป็นพระอรหันต์ไปเรื่อยเห็นไหม มันก็ไม่ใช่เหรอมันเป็นที่รูปร่างกลางตัว รูปร่างกลางตัวมันก็เหมือนกันอีกเหมือนกันน่ะมันก็พอแก่ก็แก่พอเจ็บก็เจ็บพอตายก็ตาย แต่ความเป็นอริยะเนี่ยมันเป็นอริยะอยู่ที่จิตปุถุชนก็เป็นอยู่ที่จิต ร่างกายมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันแตกต่างกันแตกต่างที่จิตเห็นไหม พอเอาร่างกายเนี่ยมาเป็นเครื่องมืออบรมดีขึ้นเรื่อยเรื่อยจิตก็พัฒนาจิตขึ้นเรื่อยเรื่อย จิตจากเป็นปุถุชนก็มากลายมาเป็นอริยะแล้ว จากอริยะเบื้องต้นเนี่ยระดับขึ้นไปเรื่อยเรื่อย จากโสดาบันเป็นสกิทาคาจากสกิทาคาเป็นอนาคาจากอนาคาเป็นอรหันต์นะ มันแตกต่างกันที่จิตเนี่ย เพราะฉะนั้นรูปร่างกลางตัวของพระพุทธเจ้ากับพวกเราไม่ได้แตกต่างกันหรอก เราหิวยังไงพระพุทธเจ้าก็หิวอย่างนั้น เราร้อนยังไงพระพุทธเจ้าก็ร้อนอย่างนั้นเนี่ยแต่จิตของท่านไม่ได้มาหิวมาหนาวมาร้อนกับเราด้วย ท่านไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรก็เหมือนกับพวกเราด้วย ท่านพอบริหารร่างกายไปก็บริหารกันไป ตามภาระหะเวปัญจขันธาเป็นภาระ เยียวยาบริหารกันไปแต่จิตของท่านมีอิสระที่สุด ทุกวันนี้จิตของเรามีอิสระที่ไหนล่ะ มันถูกธาตุถูกขันธ์อันนี้ทับ ไม่ต้องทนแบกมันอยู่ตลอดเวลา แบกอะไรมันก็หนักทั้งนั้นแหละ แบกธาตุแบกขันธ์ก็หนัก แบกอุปทานก็หนัก แบกชื่อแบกเสียงมันก็หนัก ถ้าลองแบกแล้วมันหนักหมดเลย ลองมีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันหนักหมด มันจะเบาเมื่อเราปลงวางเนี่ย ปลงวางแบกอะไรมาปลงวางอุปทานยึดมั่นถือมั่นอะไรปลงวาง เราจะปลงวางได้เราก็เพราะเรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่าเรายึดเราแบกนั้นมันหนัก พอเห็นชัดเจนว่ามันหนักเพราะการแบกเพราะการยึด มันก็ปลงวางเลยนะ ปลงวางแล้วมันก็อิสระ มันไม่หนักสิ่งนั้นก็ไม่หนักอยู่กันอย่าง ความจริงล้วนๆเกี่ยวข้องกันเอาประโยชน์ซึ่งกันและกัน เราจะเอาประโยชน์จากร่างกายยังไงเอาประโยชน์จากมัน ถึงเวลาที่จะต้องบริหารก็บริหารมันไป ถึงเวลาต้องกินก็กิน ถึงเวลาต้องไปขับถ่ายก็ไปขับถ่าย ไม่ได้ทุกข์เพราะการขับถ่ายไม่ได้ตื่นเต้นเพราะการกิน ไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะการนอน มันเป็นการบริหาร ให้มันอยู่ได้อยู่ได้ไปเท่านั้นแหละไม่ได้ไปยินดียินร้ายไปกับมันด้วยพอเป็นไปได้เท่านั้นเองเพื่อจะให้เป็นเครื่องมือในการใช้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นโอกาสที่เรามาเกี่ยวข้องกับร่างกายเนี่ยคือได้กายนี้มาเพื่อเป็นเครื่องมือพัฒนาจิตให้มันเจริญขึ้น ให้มันเด่นขึ้นไป มีแต่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวไปกับมันตายก็ตายเปล่าทิ้งเปล่า ไม่ได้อะไรแก่นสารสาระอะไรเลยเราจะว่าเราได้กำไรจากการกิน ได้กำไรจากการนอนได้กำไรจากการนั่งการยืนการเดินเนี่ยชีวิตมันจะมีกำไรได้ยังไงกับการกินการนั่งการเดินการนอน การกินการนั่งการ นอนมันก็เพื่อบรรเทาร่างกายนี้ให้มันอยู่ได้เท่านั้นเอง ลองไม่หิวดูมันไปกินหรือเปล่ามันก็ไม่กินนะ มันไม่ใช่เราได้กำไรจากการกิน บรรเทาร่างกายมันอยู่ได้ ลองไม่ง่วงดูมันจะไปนอนไหมล่ะมันก็ไม่นอน นอนกับเพื่อบรรเทาจากความง่วงมันทนไม่ได้เราก็ต้องไปบรรเทามันด้วยการหลับนอน ขับถ่ายไม่มีดูมันจะไปขับถ่ายไม่ ทนไม่ได้มันจึงจำเป็นจะต้องไปขับถ่ายอยู่นะ มันต้องบรรเทามันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้นี่แหละถ้าพวกเราตื่นเนื้อตื่นตัวเนี่ย รู้ว่าคุณค่าของพวกเรามันอยู่ที่จิตตัวเนี้ย มันอยู่ที่การกระทำของพวกเราเอง การกระทำของเราพวกเรามันจะออกไปในทางที่มีคุณค่าแก่นสารสาระก็เพราะการอบรมจิตนี้ อบรมจิตให้มันมีอรรถมีธรรมนับตั้งแต่ความสงบ ถ้าจิตมีความสงบแล้วมันก็มีความตั้งมั่นหนักแน่นไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งที่มาฉุดลากไปในทางต่ำทางทราม มันก็มีพลัง ที่ชี้ที่บึนไปในทางดีในทางสูง ปัญญาก็คิดพิจารณาแก้ไขชำระ สอนเจ้าของให้ไปเห็นตามความเป็นจริงอนิจจังมันเห็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงยังไงมันเห็น มันเป็นปฏิกูลยังไงให้มันเห็น ตามสภาพจริงของมันเนี่ย เห็นตามสภาพจริงแล้วอุปทานก็ถอดถอนออกมาเองหรอก ไม่ต้องไปอยากถอดถอนหรือไม่อยากถอดถอนหามันถอนเอง นี่แหละชีวิตของพวกเราก็จะมีคุณค่านับวันมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้น พระพุทธเจ้ามีคุณค่าอยู่ตรงไหน พระพุทธเจ้ามีคุณค่าอยู่ที่การกระทำของพระองค์เป็นประโยชน์ต่อโลกเห็นไหม โลกจึงกราบยกย่องท่าน มาถึงทุกวันนี้พุทธังสรณังคัจฉามิไม่เบื่อไม่หน่ายเลย มันไม่ใช่ มีคุณค่าอยู่ที่รูปร่างกลางตัวนี่ พุทธังสรณังคัจฉามิไม่ใช่อยู่ที่รูปร่างกลางตัว อยู่ที่จิตอยู่ที่ธรรมนี่การกระทำนั้น พวกเราเหมือนกัน พยายามภาคเพียรเข้ามามันก็มีคุณค่าสร้างคุณค่าขึ้นมา คุณค่านั้นเกิดขึ้นมาแก่ตัวเองเกิดขึ้นมาต่อสังคมโลก นี่เราพากัน ใส่ใจพากันสนอกสนใจพากันมุ่งหน้ามุมานะภาคเพียร อย่าไปยอมให้ความขี้เกียจขี้ค้านมันมาครอบงำมาเป็นเจ้าเรือนใจซะ ถ้าเราไม่ยอมมันเอาขี้เกียจมันจะใหญ่ขนาดไหนมัน ก็สู้ธรรมะไม่ได้หรอกสู้ความเข้มแข็งอดทนบึกบึนไปไม่ได้หรอก ยังไงมันก็จางออกไปจางออกไป เมื่อเรามีความภาคความเพียร ความขี้เกียจขี้ค้านมันจางออกไปการกระทำของเราก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนั่นแหละ นี่พากันตั้งใจ